ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moodle นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการเพิ่มธีมและเปลี่ยนธีมใน Moodle ของเรานั่นเองงั้นเราก็ไปดูกันเลยว่าเราจะเพิ่มธีมและเปลี่ยนธีมใน Moodle ของเรายังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการเปิดหน้าต่าง Edit Mode ก่อนเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ Edit Mode ตรงมุมขวามือครับ กดเลยนะครับ โอเค หลังจากเราเปิดหน้าต่าง Edit Mode เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่การบริหารไซต์นะครับ ตรงแถบข้างบนนะครับ กดเลยนะครับ การบริหารไซต์ โอเค หลังจากเรามาหน้าต่างการบริหารไซต์นะครับ ให้เราหาหัวข้อที่เขียนว่าจัดการโมดูลนะครับ ตรงนี้ครับ หัวข้อจัดการโมดูลนะครับ กดเลยครับ โอเค หลังจากเรามาหน้าหัวข้อจัดการโมดูลครับ มันอยู่ในหน้าต่างการจัดการโมดูลนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ install plugin นะครับ ตรงนี้ครับ กดเลยนะครับ ปุ๊บ โอเค มันก็จะเข้ามาหน้าต่างแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการหาไฟล์ธีมที่ท่านผู้ชมได้ดาวน์โหลดมา กดเลยนะครับ โอเค แล้วมากดตรงนี้ต่อนะครับ โอเค แล้วก็หาธีมที่ท่านผู้ชมได้ทำการโหลดมานะครับ โอเค จะต้องเป็นไฟล์ zip เท่านั้นนะครับ อย่างนี้นะ ก็เลือกธีมเลยนะครับ แล้วกด Open นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ Upload โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมมากด Show More ต่อเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็มากดเลือกตัวนี้ครับ ให้เป็นธีมนะครับ นี่ครับ รูปแบบเว็บครับ ตรงนี้เลย เลือกตรงนี้แบบนี้ โอเค กดเลือกเลยครับ แล้วมากดตรงนี้ต่อนะครับ Install Plugin นะครับ กดเลย เราก็ทำการตรวจสอบไฟล์ของเรานะครับ โอเค ถ้าตรวจสอบแล้วว่ามันสามารถลงได้ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ครับ และกดขั้นต่อไปเลยนะครับ กดเลย กดขั้นต่อไป รอสักครู่นะครับ เรากำลังโหลดข้อมูลอยู่ โอเคนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ แล้วกดเลยนะครับ ขั้นต่อไปกดเลย แล้วก็รออีกนะครับ โอเค มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ คือตรวจสอบปลั๊กอินนะครับ ก็คือมันได้ดาวน์โหลดขึ้นมาเรียบร้อยครับ แล้วเราจะทำการเข้ามาใน Moodle นะครับ ให้กดเลยปรับปรุงฐานข้อมูล Moodle อย่างนี้ครับ ก็คือเอามันมาใน Moodle ของเราครับ กดแล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ แบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมกดขั้นต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราทำการตั้งค่าธีมที่เราได้โหลดมาครับ ก็ถ้าผู้ชมจะตั้งค่าอะไรก็ใส่เลยครับ ส่วนผมจะไม่ตั้งค่าอะไรนะครับ ก็จะเลื่อนลงมาแล้วก็ มากดตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลง กดเลย โอเคครับ ตอนนี้ธีมของเราก็ได้มาอยู่ใน Moodle ของเราแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนธีมนะครับ ให้ผู้ชมไปที่การแสดงผลของเว็บนะครับ โอเค แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ เลือกรูปแบบเว็บนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกหน้าต่างเดสก์ท็อปหรือว่า พวกคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นพวกเบราว์เซอร์หรือว่า Google ที่มันค่อนข้างที่จะเก่านะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นพวกมือถือ อันนี้จะเป็น แท็บเล็ต iPad นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ให้เรากดเปลี่ยนรูปแบบเว็บนะครับ โอเค แล้วเราก็หาธีมที่เราเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ โอเค จะเป็นธีมนี้นะครับ ให้เราชมกดตรงนี้ครับ ใช้รูปแบบ ปึ๊บ แล้วก็รอมาสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับ ขั้นต่อไป โอเคครับ ตอนนี้ครับ ธีมหน้าต่างของเราก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลย ครับ ธีมก็เปลี่ยนมาแบบนี้เลยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย